คิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ วันนี้หัวข้อก็คือรักซึ่งกันและกัน ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามนะครับ เราจะอ่านกันทั้งบทเลยเนาะ แล้วก็เอามาคิดใคร่ครวญกันนะครับ ในพระธรรมตอนนี้บทนี้ จะให้ข้อคิดอะไรกับเรา แล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ ทั้งบทเลย
อ่านทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยน อ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญ แล้วเอาไปทำตามชีวิตดีขึ้นในทุกทางนะครับ เอาละครับ ในช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์ได้ ตั้งพิธีมหาสนิทหรือทานอาหารมื้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ พระองค์ทรงทำอะไรบ้างนะครับ เราก็จะมาอ่านด้วยกันนะ ขอน้องพิมพ์นะที่จะ อ่านให้พวกเราได้ฟังนะ เอาเป็นตอนๆแล้วกันนะครับ ตอนแรก ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ ยี่สิบนะครับ ได้เลยครับ
ก่อนถึงงานเทศกาลปัสกา พระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงจากโลกนี้ไปหาพระบิดา พระองค์ทรงรักบรรดาคนของพระองค์ที่อยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงรักเขาทั้งหลายจนถึงที่สุด ขณะเมื่อรับประทานอาหารเย็นอยู่นั้น มารได้ดลใจยูดาสบุตรของซีโมน อิสคาริโอตให้ทรยศพระองค์แล้ว พระเยซูทรงทราบว่าพระบิดาประทานทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงทราบว่าพระองค์มาจากพระเจ้าและจะไปหาพระเจ้า พระองค์ทรงลุกจากการเสวยอาหาร ทรงถอดฉลองพระองค์ออกวางไว้ และทรงเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์ แล้วทรงเทน้ำลงในอ่าง และทรงเอาน้ำล้างเท้าของพวกสาวก และทรงเช็ดด้วยผ้าที่ทรงคาดเอวไว้นั้น เมื่อพระองค์ทรงมาถึงซีโมนเปโตร เขาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์หรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า สิ่งที่เราทำในขณะนี้ท่านยังไม่รู้เรื่อง แต่ภายหลังท่านจะเข้าใจ เปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์ไม่ได้เด็ดขาด พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถ้าเราไม่ล้างท่านแล้ว ท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้ ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เพียงแต่เท้าของข้าพระองค์เท่านั้น แต่ขอโปรดล้างทั้งมือและศีรษะด้วย พระเยซูตรัสกับเขาว่า คนที่อาบน้ำแล้วไม่จำเป็นต้องชำระกายอีก ล้างแต่เท้าเท่านั้น เพราะสะอาดหมดทั้งตัวแล้ว พวกท่านก็สะอาดแล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคน เพราะพระองค์ทรงทราบว่าใครจะทรยศพระองค์ เพราะเหตุนี้พระองค์จึงตรัสว่าไม่ใช่ทุกคนในพวกท่านสะอาด เมื่อพระองค์ทรงล้างเท้าของพวกเขาแล้ว พระองค์ก็ทรงฉลองพระองค์ แล้วทรงแล้วประทับลงตรัสกับเขาว่า พวกท่านเข้าใจสิ่งที่เราทำกับท่านหรือไม่ พวกท่านเรียกเราว่าพระอาจารย์ และองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านเรียกถูกแล้ว เพราะเราเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระอาจารย์ยังล้างเท้าของพวกท่าน ท่านก็ควรจะล้างเท้ากันและกันด้วย เพราะว่าเราวางแบบอย่างแก่พวกท่านแล้ว เพื่อให้ท่านทำเหมือนอย่างที่เราทำกับท่านด้วย เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า บ่าวจะเป็นใหญ่กว่านายไม่ได้ และทูตจะเป็นใหญ่กว่าคนที่ใช้เขาไปก็ไม่ได้ เมื่อพวกท่านรู้อย่างนี้แล้ว และประพฤติตามท่านก็เป็นสุข เราไม่ได้พูดถึงพวกท่านทุกคน เรารู้จักคนที่เราเลือกไว้แล้ว แต่จะต้องเป็นความจริงตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่า คนที่รับประทานอาหารของเรายกส้นเท้าใส่เรา เราบอกพวกท่านตอนนี้ก่อนที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้น เพื่อว่าเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว ท่านจะได้เชื่อว่าเราเป็นผู้นั้น เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ใครรับคนที่เราใช้ไป คนนั้นก็รับเราด้วย และใครรับเราคนนั้นก็รับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา
ครับก็เป็นพระธรรมที่ บันทึกนะครับ เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในขณะที่พระเยซูคริสต์กับสาวกของพระองค์เนี่ยทานอาหารมื้อสุดท้าย พระเยซูทานอาหารมื้อสุดท้ายกับสาวกของพระองค์นั่นเองนะครับซึ่งในพระธรรมพระกิตติคุณ มัทธิวมาระโกลูกาไม่ได้บันทึกรายละเอียดตรงนี้ ฉะนั้นพระธรรมยอห์นเนี่ยเหมือนกับเป็นพระธรรมที่ เก็บตก ในเรื่องรายละเอียดต่างๆที่ไม่ได้มีอยู่ในพระกิตติคุณเล่มอื่นนะฉะนั้นจึงเป็นเหตุที่ว่าทำไมมีพระกิตติคุณหลายเล่มพูดในเรื่องราวที่คล้ายๆกัน แต่มีพระกิตติคุณยอห์นเนี่ยที่ เสริมเข้ามาในส่วนที่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะในขณะที่พระเยซูกับสาวกของพระองค์ทานอาหารมื้อสุดท้าย พระองค์ทำสิ่งที่ คนไม่เข้าใจสาวกเองก็ไม่เข้าใจ นะครับนั่นคือการ เอาผ้าคาดเอวของตัวเอง นะลงไปแล้วก็เอากะละมังเอาอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่ว่าเป็นการเอา น้ำเนี่ยมาล้างเท้าให้กับสาวกของพระองค์ซึ่งธรรมเนียม ธรรมเนียมปฏิบัติของคนยิวคือเวลาแขกมาบ้านเจ้าบ้านก็จะเอาน้ำล้างเท้า ให้กับแขกซึ่งเป็นการให้เกียรติกับแขกนะเป็นการรับใช้แขกนะแต่ในเวลา ที่พระเยซูคริสต์กับสาวกของพระองค์ทานอาหารร่วมกันเนี่ย พระเยซูคริสต์ถูกยอมรับนะสาวกของพระองค์ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นเป็นอาจารย์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งพระเยซูคริสต์ก็บอกว่านั่นแหละเป็นความจริงแล้วพวกท่านยอมรับรู้ อย่างนั้นเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ใช่นะ ซึ่งในตรงนี้ก็ ได้บอกกับเรานะว่า บางทีมีความเชื่อที่แปลกปลอมเทียมเท็จเนี่ยบอกว่าพระเยซูไม่ได้เป็นพระเจ้าพระเยซูเป็นมนุษย์พระเยซูก็เป็นเหมือนกับอาจารย์ทั่วๆไปนี่แหละนะแล้วก็ไม่มีตอนไหนที่พระเยซูบอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าก็คือตอนนี้ไงนะในพระธรรมยอห์นเนี่ยที่บอกพระเยซูคริสต์ก็บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า นะครับแล้วก็ พระองค์เป็นพระเจ้า แต่ พระองค์ถ่อมตัวลงเพื่อที่จะปรนนิบัติรับใช้สาวกของพระองค์คือล้างเท้าให้กับสาวกของพระองค์ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยพระองค์ทรงรู้ว่าใครเป็นใครเนาะ คือในใจของสาวกของพระองค์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยคิดอย่างไรพระองค์ทรงรู้หมด แล้วก็พระองค์ทรงรู้ว่ายูดาสอิสคาริโอต ได้ไปหา ผู้นำศาสนาไปหาผู้ผู้นำปุโรหิตเพื่อที่จะทรยศพระเยซูพระองค์ก็รู้นะครับแต่ว่าในช่วงที่ทานอาหารมื้อสุดท้ายเนี่ย พระองค์ก็ยัง ถ่อมตัวลงเพื่อที่จะล้างเท้าให้กับคนที่ทรยศพระองค์ พระองค์รู้ว่าเปโตรจะปฏิเสธพระองค์ พระองค์ก็ยังถ่อมตัวลงล้างเท้าให้กับเปโตรเปโตรก็บอก พระอาจารย์ทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็คือคนที่เป็นลูกศิษย์จะปรนนิบัติอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์มาต้องมาปรนนิบัติลูกศิษย์ล้างเท้าให้กับลูกศิษย์ แต่พระเยซูคริสต์ตรัสว่า พระองค์ทำเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้ สาวกของพระองค์เนี่ย รับใช้คนอื่นปรนนิบัติคนอื่น เนาะ บางทีเราก็จะเจอพิธีล้างเท้าเนาะในงานค่ายก็ดีหรือในคริสตจักรในกรณีพิเศษพิเศษก็จะมีการล้างเท้าแบบนี้เกิดขึ้นแต่มากกว่า การเอาน้ำมาล้างเท้าให้กับคนอื่นคือการปรนนิบัติคนอื่นนะครับเวลาผมอ่านพระคำของพระเจ้าผมก็จะนึกถึง สิ่งที่เป็น เป็นงานประจำหรือเป็นสิ่งที่เราทำ เหมือนเราเราไปประกาศนะไปประกาศกับบางคนที่เรารัก บางคนที่เราอยากจะให้เขาได้มารู้จักกับพระเยซู นะ เหมือน น้องพิมพ์ก็ อยากจะเห็นคนรอบข้างอยากเห็นคนอื่นเนี่ยมารู้จักกับ พระเยซูคริสต์แล้วก็มาเชื่อในพระองค์ถูกไหมแต่ว่าเวลาเราไปประกาศแล้วก็นำข่าวประเสริฐของพระเยซูไปเล่าไปบอกให้กับคนเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วเขา เขาปฏิเสธนะเขาจะไม่ยอมรับเขาจะไม่เชื่อ
ใช่
แต่พระเยซูคริสต์กำลังทำให้เป็นแบบอย่างว่า ยังไงก็แล้วแต่เรายังรักเขา ยัง หวังดีกับเขายังหาโอกาสที่จะช่วยเหลือเขาที่จะแบ่งปันเขา นะแล้วก็ในพระคัมภีร์บอกให้เราได้เห็นว่าบางทีเนี่ยคนที่เรารักคนที่เรา เอ่ออยากจะให้เขาได้ดิบได้ดีอยากจะให้เขาได้มารู้จักกับพระเจ้าแล้วก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า บางทีเขาแทนที่เขาจะตอบสนองกลับกลายเป็นว่าเขา ต่อต้านเรา นะ ต่อต้านแล้วก็ ข่มเหงเราอะไรเงี้ยนะครับนั้นพระเยซูคริสต์ตรัสว่า ใน ท่ามกลางสาวกของพระองค์ บางคนจะยกส้นเท้า พระเยซูคริสต์ก็เอาพระคัมภีร์ มา มาเปิดเผยมาให้กับสาวกของพระองค์ได้รู้ ถึงแม้จะมีคนที่ยกส้นเท้าใส่คนที่คิดคดทรยศใส่พระองค์ยังปรนนิบัติเขาพระองค์ยังล้างเท้าให้กับเขาพระองค์ยังรักเขาพระองค์ยังให้อภัยกับเขา พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้เราเห็นเป็นแบบอย่างนะครับในคริสตจักรเราก็จะเจอคนลักษณะแบบนี้เยอะ ฉะนั้นคนที่เป็นสาวกของพระเยซูเขาจะปรนนิบัติคนที่ ไม่ว่าจะดี น่ารัก หรือไม่ดีไม่น่ารักไม่ว่าจะเป็นคนประเภทไหนเขาจะเป็นคนที่ปรนนิบัติแล้วก็รับใช้คนเหล่านั้นได้และพระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์ทรงทำให้เป็นแบบอย่าง ฉะนั้นการที่เราจะ ล้างเท้าหรือปรนนิบัติคนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ เป็นเรื่องของ ตำแหน่งชื่อเสียง อะไรทั้งนั้นเลยแต่เป็นเรื่องของการ ปรนนิบัติซึ่งกันและกันรับใช้ซึ่งกันและกันนะครับโอเคนะครับนี่คือตอนหนึ่งเนาะ พี่น้องเรามาดูกันต่อนะครับตอนที่สองในพระธรรมบทนี้นะครับที่ ยอห์นได้บันทึก เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ นะ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงข้อที่ สามสิบนะขอน้องพิมพ์อ่านให้พวกเราฟังนะครับ
ค่ะ เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงเป็นทุกข์ในพระทัย และตรัสเป็นพยานว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า คนหนึ่งในพวกท่านจะทรยศเรา พวกสาวกจึงมองหน้ากันและสงสัยว่าคนที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือใคร สาวกที่พระเยซูทรงรักเอนกายอยู่ใกล้พระองค์ ซีโมนเปโตรจึงพยักหน้าให้เขาทูลถามพระองค์ว่าคนที่พระองค์ตรัสถึงนั้นคือใคร ขณะที่เอนกายอยู่ใกล้พระเยซู สาวกคนนั้นก็ทูลถามพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าคนนั้นเป็นใคร พระองค์ตรัสตอบว่า เป็นคนที่เราจะเอาขนมปังนี้จิ้มส่งให้ เมื่อพระองค์ทรงเอาขนมปังนั้นจิ้ม แล้วก็ทรงยื่นให้กับยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอต เมื่อยูดาสกินขนมปังนั้นแล้ว ซาตานก็เข้าไปสิงในตัวเขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจะทำอะไรก็จงทำเร็วๆ ไม่มีใครในบรรดาคนที่เอนกายร่วมโต๊ะอาหารที่รู้ว่าทำไมพระองค์ถึงตรัสกับเขาอย่างนั้น บางคนคิดว่าเพราะยูดาสถือกระเป๋าเก็บเงิน พระองค์จึงตรัสบอกเขาว่าจงไปซื้อสิ่งที่เราต้องการสำหรับงานเทศกาลนี้ หรือตรัสบอกเขาว่าเราควรจะให้อะไรแก่คนจน เพราะฉะนั้นหลังจากยูดาสรับขนมปังชิ้นนั้นแล้ว เขาก็ออกไปทันที ขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน
ครับก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ถูกบันทึก เหตุการณ์ที่อยู่ใน วงทานอาหารเนาะ ใน ขณะที่ทานข้าวด้วยกันนะครับก็มีขนมปังมี เนื้อ เนื้อแกะเนาะก็ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์จะถูกทรยศถึงแก่ชีวิต มีคนหนึ่งในสิบสองคนที่กินข้าวด้วยกันจะมีคนหนึ่งที่ทรยศจนถึง ความตาย เมื่อเป็นแบบนั้นนะก็แต่ละคนก็มองหน้ากันเอ๊ะเป็นใครเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะ แล้วก็เปโตร ก็อยากจะรู้ก็เลยบอกกับ สาวกที่พระเยซูคริสต์รักก็คือยอห์นซึ่งนั่งใกล้ๆกับพระเยซู ช่วยถามพระเยซูหน่อยว่าเป็นใคร ในในการพูดคุยกันเหมือนกับว่าเป็นการส่วนตัวก็คือไม่มีใครที่จะได้ยินหรือได้ได้รู้ถึงสิ่งที่สนทนากันระหว่างยอห์นกับพระเยซู พระเยซูคริสต์ก็บอกกับยอห์นว่า ก็คือคนที่เราจะเอาขนมปัง ยื่นให้นี่แหละแล้วก็พระเยซูคริสต์ก็ เอาขนมปังยื่นให้กับยูดาส แล้วก็ในเวลานั้นเนี่ย ยูดาสก็ ถูก ซาตานเนี่ย ควบคุมชีวิตของเขา ก็ เขาก็ออกไป ในเวลากลางคืนนั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับ ถ้าหากว่า เรารู้ว่าคนนี้เนี่ยกำลังคิดคดทรยศเรากำลังคิดไม่ซื่อกับเรา มนุษย์ทั่วไปเนี่ยรับไม่ได้ เราจะมานั่งกินข้าวแล้วก็พูดคุยด้วยกันแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะแต่พระเยซูคริสต์ทำให้เราได้รู้ว่าพระองค์ทรงรักยูดาสพระองค์ทรงรักคนที่ คิดทรยศต่อพระองค์ นะเดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อนะใน พระธรรม บทนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องอะไรต่อไปนะครับบทข้อที่สามสิบเอ็ดจนถึงข้อที่สามสิบห้านะครับก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้เสริมเข้ามาว่าพระองค์ประสงค์ให้สาวกของพระองค์เนี่ยทำอะไรนะเชิญน้องพิมพ์นะครับ
เมื่อเขาออกไปแล้ว พระเยซูจึงตรัสว่า เดี๋ยวนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้ว และพระเจ้าทรงได้รับ พระเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ ถ้าพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ พระเจ้าก็จะทรงให้บุตรมนุษย์มีเกียรติในตัวเอง และจะทรงให้มีเกียรติเดี๋ยวนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เราจะอยู่กับพวกท่านอีกหน่อยเดียวเท่านั้น ท่านจะเสาะหาเรา และอย่างที่เราพูดกับพวกยิว และตอนนี้เราก็พูดกับท่านด้วย คือที่ที่เรากำลังจะไปนั้นพวกท่านไปไม่ได้ เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละ ทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา
นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ประสงค์ให้สาวกของพระองค์รักซึ่งกันและกัน และพระองค์ก็ตรัสว่ารักอย่างที่พระองค์รักพวกเขานั่นแหละ นะรักแบบไหนรักอย่างไร ก็รักเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสำแดงให้เขาได้เห็นตลอดเวลาสามปีกว่าที่พวกเขาอยู่กับพระเยซูและพระเยซูคริสต์ก็ได้ให้พวกเขาได้รู้ว่าพระองค์ทรงรักผู้คนอย่างไรรักพวกเขาอย่างไรใช้เวลากับพวกเขา อยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าพวกเขาบางครั้งก็ ไม่เชื่อฟังบางครั้งก็ไม่ได้เข้าใจอะไรที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์สอนพระเยซูคริสต์ ให้ แต่พระเยซูคริสต์ก็ยังรักพวกเขาอยู่ แล้วก็ในช่วงถึงสุดท้าย ทานอาหารมื้อสุดท้ายด้วยกันและพระองค์ก็รู้ว่าบางคนทรยศบางคนปฏิเสธแต่พระเยซูคริสต์ก็ยังรักเขาพระองค์ก็บอกกับพวกเขา ว่าให้รักกันและกันแบบนั้นแหละ และพระองค์ทรงให้ พวกเราได้ทำตามแบบนี้ด้วยก็คือรักซึ่งกันและกัน ฉะนั้นวันนี้หัวข้อก็คือ รักกันและกันที่ผม ได้ เอามาสรุปในส่วนตัวของผมและผมเชื่อว่าพี่น้องเมื่ออ่านพระธรรมของพระเจ้าบทนี้มาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับก็คงจะมี ข้อคิดจะมีบทเรียนจะมีสิ่งที่พระองค์เปิดเผยให้เป็นการส่วนตัวเนี่ย แตกต่างหลากหลายแต่ละคนนะครับแต่สำหรับผมผมก็ ชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์กำลังบอกกับผมว่าให้รักซึ่งกันและกันก็คือรักทุกคน ไม่ว่าจะเป็น แบบไหนกับเราจะดีกับเราไม่ดีกับเรา จะ รูปร่างหน้าตา หรือฐานะความเป็นอยู่การศึกษาไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ให้ รักกันและกัน แล้วก็ผมเห็นถึงภาพของคริสตจักร ประชากรของพระเจ้า ซึ่ง มีภาพตรงนี้นะครับเกิดขึ้น นะครับซึ่งเป็นอะไรที่หาจากสังคมอื่นหรือชุมชนอื่นเนี่ยยากมากๆนั่นคือ คริสเตียนรักกันและกัน คริสตจักรรักกันและกัน ผู้รับใช้พระเจ้ารักกันและกันนะครับ คนวัยรุ่นหนุ่มสาวนุชนคนรุ่นใหม่ในคริสตจักรรักกันและกัน อันนี้คือภาพที่เมื่อเวลาเราออกไปข้างนอกผู้คนก็ก็จะพูดในเสียงเดียวกันว่าโอ้คริสเตียนเนี่ยดีนะเขารักกันและกันนะเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเขา ปรนนิบัติกันและกันเขาช่วยเหลือกันและกันอันนี้คือภาพที่มาจากพระเยซูคริสต์พระลักษณะของพระองค์ความรักของพระองค์เนี่ยปรากฏท่ามกลางพวกเราพี่น้องครับเราจะรักษา พระลักษณะของพระเยซูคริสต์เนี่ย ให้อยู่กับเราตลอดไป แล้วเราก็จะแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับผู้คนมากขึ้นและมากขึ้นแล้วก็เราก็อยากจะเห็นคนรอบข้างนะครับคนในชุมชนคนไทยเนี่ยรักกันและกัน นะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เนี่ยเราก็จะต้องประกาศแล้วก็นำออกไปอันนี้มีอีกตอนหนึ่งนะครับนะตอนสุดท้ายที่พระเยซูคริสต์ ได้ ตรัสกับสาวกของพระองค์ในช่วงเวลานั้นนะครับข้อที่สามสิบหกถึงสามสิบแปดเดินเลยครับ
ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ที่ที่เราจะไปนั้นท่านจะตามเราไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่ท่านจะตามไปภายหลัง เปโตรทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทำไมข้าพระองค์ถึงตามพระองค์ไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ข้าพระองค์จะสละชีวิตเพื่อพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านจะสละชีวิตของท่านเพื่อเราหรือ เราบอกความจริงกับท่านว่าก่อนไก่ขันก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง
พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์รู้ทั้งหมดเลยนะครับ พระองค์พยากรณ์ถึงการที่ เปโตรจะปฏิเสธ พระเยซู เปโตร บอกกับพระเยซูทูลต่อพระเยซูว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เปโตรจะ ไปกับพระองค์จะไม่ทิ้งพระองค์ แต่พระเยซู ตรัสกับเปโตรว่า ก่อนไก่ขันกลางคืนนะเนาะเนี่ยกินอาหารกลางคืนใน ภาพเนี่ยทั้งคืนคืนวันพฤหัสพระเยซูคริสต์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย และพระองค์บอกว่าก่อนไก่ขัน เปโตรจะปฏิเสธพระเยซู ถึงสามครั้ง แม้พระเยซูจะรู้ว่า เปโตรจะปฏิเสธ พระองค์พระองค์ก็ยังล้างเท้าให้กับเปโตร พระองค์ก็ยังปรนนิบัติ รับใช้เปโตร อย่างดีที่สุด พี่น้องครับนี่คือแบบอย่างของความรักการรักซึ่งกันและกันการช่วยเหลือกันและกันการแบ่งปันกันและกันการปรนนิบัติกันและกันคือการล้างเท้าการที่ เราจะ ทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับความรักที่คุณมีต่อคนรอบข้างเป็นอย่างไรบ้างในเวลานี้ เรารัก ทุกคนจริงจริงหรือเปล่า มีบางคนมีเงื่อนไขไหม ที่เรา รักเขาไม่ลง เรารักคนที่เป็นศัตรูกับเราหรือเปล่ารักคนที่ เขา ข่มเหงเราไหมเขา ต่อต้านเราเขาพูดไม่ดีกับเราเรายังรักเขาอยู่หรือเปล่า เราก็มา คิดใคร่ครวญไปด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่า พี่น้องก็ มีความรักที่ในระดับที่ แตกต่างกันนะครับบางคนอาจจะเหมือนกันบางคนก็จะแตกต่างกันแต่ว่าไม่ว่าจะ มีความรักต่อคนรอบข้างแบบไหนอย่างไรณเวลานี้ พระเจ้ากำลังย้ำกับเราว่าให้เรารักกันและกัน เราอาจจะ เฉยๆเราอาจจะ รักใคร ไม่แสดงออกหรือไม่อยากจะรักใครบางคนแต่ในวันนี้พระคำของพระเจ้าก็ ตรัสกับเราว่าให้เรารักซึ่งกันและกันนะครับ ฉะนั้นมีคำถามต่อมาก็คือว่าจะรักซึ่งกันและกันตลอดไปได้อย่างไร พระเจ้าประสงค์ให้สาวกของพระองค์ประชากรของพระองค์เนี่ยรักกันและกัน ตลอดไปนะครับไม่เพียงแค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอ๋อช่วงเวลานี้มันโอเค happy ก็รักกันแต่บางช่วงเวลาที่ เอ่อไม่โอเคด้วยก็ ไม่รักกันโกรธเกลียดชิงชังกัน พระเจ้าไม่ประสงค์เราจะรักกันแบบตลอดไปไม่ใช่ด้วย กำลังของความเป็นมนุษย์เนาะ มันจำกัดความรักแบบมนุษย์เนี่ยมันก็จำกัดมันมีเงื่อนไขแต่ เราต้องพึ่งความรักของพระเยซู เราต้องเอาความรักของพระเยซูครอบครองควบคุมแล้วก็นำชีวิตของเราจริงๆเราต้องสัมผัสเข้าถึงความรักของพระเยซูคริสต์จริงๆและเอาความรักของพระองค์นี่แหละนะเข้ามาครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตและความรักนั้นจะทำให้เรารักคนรอบข้างรักคนอื่นได้ แบบไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ รักตลอดไปได้ถึงแม้ว่าเราจะรู้จักไม่รู้จักนะครับนะอย่างเราไป ประกาศข่าวประเสริฐใน เรือนจำอย่างเงี้ยเราไม่ได้รู้จักพวกเขาเลยและพวกเขาก็ไม่ได้เป็นคนน่ารักด้วย พวกเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ เอ่อ เรา ปฏิสัมพันธ์หรือเราคุ้นเคยกับพวกเขาไม่เลยนะแต่ว่า เพราะความรักของพระเยซูครอบครองชีวิตของเราเราจึงนำข่าวประเสริฐของพระองค์เนี่ยไปประกาศแล้วก็บอกกับพวกเขา แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับพวกเขาพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราจะทำได้ถ้าเราให้พระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเรา ถ้าไม่มีพระองค์ เราไม่สามารถที่จะมีความรักแบบนี้ได้เลย จะหนุนใจคนรอบข้างให้รักซึ่งกันและกันได้อย่างไรพี่น้องอย่างที่บอกก็คือเราอยากจะเห็นคนในครอบครัวคนในคริสตจักรคนในประเทศคนในชุมชนหมู่บ้านท้องถิ่นเรารักกันและกัน อย่างที่พระเยซูคริสต์ รักสาวกรักพวกเรา ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่จะให้ คนที่ไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์เนี่ย มารักแบบพระเยซู แต่สิ่งที่เราทำได้ในเรื่องนี้คือเรารู้แล้วว่าพระเยซูคริสต์รักเราแล้วก็พระองค์ทรงประสงค์ให้เรารักซึ่งกันและกันเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเราเราก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดและวันหนึ่งเมื่อคนรอบข้างได้เห็นถึงชีวิตของคริสเตียนคริสตจักรของพระองค์รักกันและกันวันหนึ่งเขาก็จะ เปิดใจ โอ้คริสเตียนดีอย่างนี้รักกันแบบนี้เราก็อยากจะเห็น ครอบครัวของเราชุมชนของเรารักกันและกันเหมือนกับ ชุมชนของคริสเตียนเมื่อเขาเปิดใจให้พระเยซูคริสต์เข้ามานำชีวิตของเขาเขาก็จะมีความรักซึ่งกันและกันเหมือนอย่างที่เรามีในคริสตจักรของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคำสอนและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม แค่แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ขอให้พระธรรมของพระองค์เป็นจริงท่ามกลางพวกเรา เรา ขอพึ่งพระองค์เท่านั้นเพราะว่าโดยกำลังของความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะรักกันและกันได้อย่างที่พระเจ้าประสงค์อย่างที่พระองค์ทรงรักเราแบบไม่มีเงื่อนไข ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอพระเยซูคริสต์นำเราช่วยเราให้เราได้รักได้ อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป